สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ พบกับผมเต่านินจาครับทาง SSK TV วันนี้เราพบกันวันพุธที่ 6 สิงหาคม 2568 ครับ วันนี้เป็นเช้าที่ชุ่มฉ่ำนะฮะ เพราะตลอดคืนเมื่อคืนฝนตกนะฮะที่จังหวัดลำปาง และเช้าก็ยังตกอยู่นะฮะ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะฮะแต่ก็ยังครึ้มๆอยู่ ก็เลยทำให้แมงขี้เกียจเนี่ยนะฮะมันเกาะนะครับมันเกาะ ทำให้ผมเต่านินจาวันนี้ไม่ไปทำงานที่สำนักงานนะฮะอยู่ที่บ้าน เมื่อเช้าก็ไป เดินดูนะตกแต่ง ผลหมากรากไม้นะฮะพืชที่เราปลูกไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นถั่วแระไม่ว่าจะเป็น ดอกกระเจียวนะต้นกระเจียวหรือดอกดินนะครับ แล้วก็เพาะ กระเจี๊ยบแดงนะไปดูหลายอย่างนะที่เรา อยากกินอยากทานเราก็ปลูกตามที่ พ่อรอเก้าท่านสอนไว้นะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะฮะเราก็มาทำภารกิจส่วนตัวเสร็จเรียบร้อย ก็มาดูเรื่องราวข่าวนะฮะ วันนี้จะพูดเบาๆนะครับ จะพูดเบาๆเกี่ยวกับเรื่องของ การทำบัตรทำใบเนี่ยนะครับนะฮะ คือสิ่งที่ผมบอกเนี่ย หลายคนไม่เข้าใจ นะฮะ ผมบอกว่าในกรณีที่มีกระแสข่าว ในการเรียกรับเงินกันมากจนเกินไป เช่นกลุ่มคนที่ เอกสารจะต้องมีการแก้ไขนะหลังจากมีการเรียกเก็บเงินอย่างที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ย พูดกันตรงๆเลยนะครับ มีการเรียกเก็บ 21,500 บาท นะครับ ไม่รู้ใครตั้งกฎเกณฑ์ ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะฮะทางนายอำเภอเนี่ย จะต้องประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จะต้องประกาศนะฮะประกาศติดประกาศแผ่นใหญ่ๆเลยถ้าแน่จริงนะถ้าบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ย ปิดประกาศแผ่นใหญ่ๆเลยครับหน้าอำเภอเลยว่าใครก็ตามถูกเรียกรับเงินให้มาลงชื่อ นะครับ เพื่อที่จะเอาเงินคืน และให้ระบุผู้ที่รับเงิน ไม่ว่าจะเป็นนอมินี ของทางปลัดออ่าง หรือจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านคนใดก็ตามนะ ให้มาลงชื่อเลยครับ นั่นคือความบริสุทธิ์ใจ แล้วเราก็จะรู้ว่า มีการเรียกรับเงินในลักษณะนี้จริงหรือไม่ นะครับ และคนที่ต้องแก้ไข เกี่ยวกับเรื่องของรายการต่างๆต้องเรียกเพิ่มอีก 10,000 บาทเนี่ย รวมแล้ว 31,500 เนี่ยมันไม่มีตังค์ นะครับมันไม่มีตังค์ นั่นประเด็นแรก ที่ผมต้องการให้ทางท่านนายอำเภอทำ ประการที่สอง ให้นายอำเภอตรวจสอบตามข้อร้องเรียน ประสานงานเลยครับกับทางตำรวจ ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารนั่นคือฝ่ายความมั่นคงที่สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะเป็นเมืองชายแดน ในกรณีที่มี ทั้ง การสวมสิทธิ์ ตรงนี้อันตรายครับ อันตรายต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองต่อประเทศอย่างร้ายแรงที่สุดเลย นะฮะ เพราะมีการ เอาสิทธิ์ของคนที่ ติดขัดพูดง่ายนะฮะ ที่ทำรายการไม่ครบที่ไปขอแก้รายการแล้ว มีการเรียกรับเงินแล้วเขาไม่มีเงินมาให้ นะก็จะถูกดองเรื่องไว้ และทางอำเภอก็จะแทงเรื่องบอกว่า คุณสมบัติไม่ครบหรือขาดคุณสมบัติ นั่นคือวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆฮะ แต่หารู้ไหมว่านั่นคือผลกระทบต่อประเทศชาติอย่างร้ายแรงที่สุดเลย นะผมจะบอกไว้ให้ นะครับแล้วก็เอาสิทธิ์ตรงเนี้ย ไปให้พม่าไปให้โรฮิงญาไปให้จีนเทาไปให้ว้าแดงฝั่งท่าขี้เหล็ก หลายพันคนนะครับ เผลอๆอาจจะเหยียบหมื่นด้วยซ้ำ และมีกระแสชัดเจนนะมีการเรียกเก็บเงินคนเหล่านี้เนี่ยมากกว่า 100,000 ถามว่า 5,000 คนเงินกี่ล้านครับ และ 2,150 บาทเนี่ยคน 3,000 กว่าคนเป็นเงินกี่ร้อยล้านครับ เห็นไหมฮะ เราเห็นแก่เงินอย่างเดียวแต่ไม่เห็นกับประเทศชาติ ไม่เห็นแก่อนาคตลูกหลานของเราในวันข้างหน้า นี่คือสิ่งที่ผมเต่านินจาออกมาดำเนินการพูด และก็ขอให้แก้ไข ทางท่านนายอำเภอก็พยายามนะฮะพยายามที่จะดำเนินการแต่มันผิดรูปแบบ ไอการออกหนังสือเวียนบอกกำนันผู้ใหญ่บ้านห้ามเรียกรับเงินมีการประชุมชัดๆหรือไม่มีการขึ้นป้ายใหญ่ๆอย่างที่ผมว่าหรือไม่ ถ้าท่านทำได้นั่นคือพระเอก แต่การที่ออกหนังสือก็คือการเอาตัวรอด นะ เหมือนกับจะปัดสวะให้พ้นตัวว่าถ้ามีการเรียกรับเงิน ผมได้ออกหนังสือไปแล้วผมไม่เกี่ยว นะ ทีนี้กระแสเนี่ยถ้ามันไม่มีมูลมันไม่มีไฟนะครับถ้าไม่มีควันไม่มีไฟหรอกครับ นะ เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยมันต้องมีการตรวจสอบเอาหน่วยงานเข้ามาแล้วตรวจสอบเลยครับ ว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยคนที่มาเนี่ย มันมีคนอยู่จำนวนเท่าไหร่ นะครับแล้วเป็นใครบ้าง บางคนไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะแต่สามารถเข้ามาทำบัตรได้ แล้วถือบัตรสองสัญชาติ นั่นเท่ากับเป็นการชักศึกเข้าบ้านนะผมจะพูดให้ฟัง นะครับ พอเสร็จแล้วกลับมีการท้าทายครับ ไอ้เหี้ยแม่งท้าทายนะ บอกว่า พิสูจน์สิ มันดีแต่เห่านะแล้วก็พูดเยาะเย้ยเต่านินจาเนี่ยครับลอยหน้าลอยตา แล้วนายท่านนายอำเภอรู้ไหมครับ ว่าณเวลานี้เนี่ยนอมินีเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นคนของใคร แต่รู้ว่าเป็นคนของทางราชการหลายคนยั้วเยี้ยเต็มอำเภอแม่สายไปหมด เดี๋ยวผมจะเปิดหน้ากากกระชากลากไส้ให้ดู ผมพยายามพูดเพื่อให้แก้ แต่ท่านก็พยายามที่จะ ปล่อยให้คนเหี้ยๆเร็วๆเนี่ยนะครับออกมาโต้ เดี๋ยวมึงก็จะรู้ไอ้พูดเยาะเย้ยเต่านินจาเนี่ยลอยหน้าลอยตามันจะแค่ไหนวะนะมันก็แค่เห่าหอนไปวันๆ เห็นไหมฮะ แล้วก็มีการเก็บเงินกันให้ปลัดออ่างหรืออะไรเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ปลัดคนนี้เป็นปลัดหนุ่มนะ มึงอย่าเอาอนาคตของมึงไปสร้างความชิบหายให้แก่ วงตระกูลนะครับ นั่นคือการทำลายชาตินะผมจะพูดให้ฟัง และผมบอกได้เลยนะกูร้องแน่ๆงานนี้มึงไม่ต้องห่วงหรอกเพราะคนอย่างกูเนี่ยนะเต่านินจาเนี่ย ไม่ใช่แค่ทำข่าวไม่ใช่แค่ทำรายการ แต่กูก็เป็นนักร้องคนหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เป็นหัวหน้าม็อบคนหนึ่งเหมือนกัน ให้เข้าใจไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นการออกมาโต้ตรงนี้นะครับรับรองว่ากูจัดหนัก นะและตอนนี้กำลังร่างหนังสือครับ เก็บรายละเอียดทุกเม็ด นะฮะ เก็บรายละเอียดกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกคน แต่คนดีๆเนี่ยนะฮะเราก็ไม่ไปแตะต้องเขามีนะฮะ ผู้ใหญ่บ้านหลายท่านนะฮะที่อำเภอแม่สายเป็นคนดีๆที่ไม่ ยุ่งไปเกี่ยว จนคนเขาชมเชยมา เพราะฉะนั้นนะฮะการที่เป็นเมืองชายแดนท่านเห็นไหมครับว่า ณเวลานี้เนี่ยนะฮะไทยมีปัญหากับเขมร เราก็ต้องเฝ้าระวังในฐานะกรมการปกครองในฐานะ ตำรวจในฐานะ ฝ่ายความมั่นคงของแต่ละภาคเนี่ยนะฮะต้องร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกัน เราจะปล่อยให้ทหาร ทำคนเดียวและไอ้ข้างในฟอนเฟะนะเป็นไส้ศึกมันก็ลำบาก ถ้าประเทศไทยไม่มีพรรคการเมืองชั่ว ไม่มีนักการเมืองเลวที่คอยเป็นไส้ศึก วันนี้ไม่มีประกาศหรอกครับเกี่ยวกับเรื่องของการบินโดรน ใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดใช้กฎอัยการศึกใครบินโดรนจับได้ นะโทษประหารชีวิต เบาเลยเห็นไหมฮะ โดรนเบาเลย ทางภาคอีสาน นั่นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าไอ้โดรนเนี่ยมันเกิดจากไส้ศึกภายใน และข่าวที่ผมส่งให้ทุกคนดูวันนี้นะดูซะ ไม่ใช่ว่าเต่านินจาพูดคนเดียว นะกองทัพเขารู้แล้วครับ ดังนั้นจึงเป็นห่วงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายผมถึงจี้ บอกว่าในกรณีที่เอาพม่าเอาโรฮิงญาเอาจีนเทาเอาว้าแดง ขนกันเข้ามาทำบัตรมันอันตรายต่อชาติต่อบ้านต่อเมือง เฮ้ยมึงคิดมั่งสิไอ้เหี้ยใช้สมองคิดอย่าใช้ส้นตีนคิด นะ แต่ถ้ามึงท้าทาย เจอกันนะกูเอาแน่รับรองได้ งานนี้ไม่พลาด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมให้ดูเนี่ยนะอยากจะให้เปิดหูเปิดตา กำนันผู้ใหญ่บ้านที่ดีๆหลายคนครับหลายจังหวัด อย่างเขาแจ้งมาเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าถ่ายบัตร ที่อำเภอแต่ผู้ใหญ่บ้านเรียกเก็บเงิน นะ แต่พอจะได้ถ่ายต้องจ่ายเงินให้ผู้ใหญ่บ้านก่อน นะที่อำเภอแม่สายเห็นไหมเขาระบุชัดเจนมาอย่างเนี้ย ผมไม่ได้ระบุนะว่านายกนายขอที่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้รับเงิน <coughs> แต่เขาแจ้งมานั่นคือข้อมูล ข้อเท็จจริงมันก็ต้องตรวจสอบ แต่ทางนายอำเภอไม่ขยับเรื่องนี้ก็แล้วแต่ท่านนะ ผมก็บอกท่านแล้ว นะ ส่วนที่ดีๆเนี่ยนะฮะเขาแจ้งมาเลยว่า เรียนคุณเต่านินจานะครับที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง ไม่มีการเรียกร้องเงินสักบาทค่ะ คนทำดีนะ ควรยกย่อง เห็นไหมฮะเช่นเดียวกัน ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางเทศบาลเมืองเขลางนครเทศบาล นครลำปาง ก็ไม่มีการเรียกร้องเงินสักบาทเช่นเดียวกัน ตรงกันข้าม ข้าราชการเขาคีย์ข้อมูลเขาทำอะไรต่ออะไรเนี่ย คนนี้ผ่านคนนี้ผ่านคนนี้ผ่านเขาเฮครับ เขาดีใจ เขาถือว่าเขาได้ทำงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ถึงแม้ประชาชนคนนั้นจะเป็นคนชาติพันธุ์แต่อยู่ในจังหวัดลำปางมากว่า 20-30 ปีแล้ว เจ้าที่เขาดีใจฮะที่เขาได้ช่วยเหลือนะฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านที่นี่ไม่มีการแดกเงินว่ะแต่ที่อื่นแม่งแดกแล้วยังแถไอสัตว์นะครับแต่แล้วเนี่ยนะฮะก็มีที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเขาแจ้งมา ผู้ใหญ่บ้านของเราบ้านไม้แงะหมู่ 8 ตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็ไม่ได้เรียกร้องเก็บเงินแม้แต่บาทเดียวเช่นกันค่ะ ขอชื่นชมและขอบคุณมากๆเห็นไหมคนไปทำเป็นร้อยนะครับ <coughs> ท่านไม่ได้เรียกเก็บเงินเลยแม้แต่บาทเดียว ยกเว้นอันนี้ไม่ได้ว่าทางกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านขอนะ ยกเว้นคนเหล่านี้เขามีน้ำใจเขาได้บัตรแล้วอะไรแล้วได้รับการอบรมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาลงขันกันไปมอบให้เป็นค่าใช้จ่าย อันนี้เราไม่ว่าครับ เขาให้ด้วยความสิเนหา เห็นไหมครับ ดังนั้นเราขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่บ้านไม้แงะ <coughs> ขออภัยฮะเจ็บคอ หมู่ 8 ตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยครับ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยที่ท่านใจดีมีน้ำใจนะครับนะฮะเนี่ยหลายที่ครับ ที่เขาได้มีการดำเนินการแล้วก็ไม่มีการเรียกรับเงิน <coughs> นะครับ ทีนี้กลับไปดูที่อำเภอเวียงแหงครับ หลังจากที่ผมได้พยายามบอกกล่าวว่าการทำเรื่องของบัตรที่อำเภอเวียงแหงเนี่ยมันมีคุณนายจุ้นทุกเรื่องเลยนะ เรามีหลักฐานนะ แต่ผมไม่ได้ว่ากล่าวหาหรือใส่ร้าย แต่รู้ว่าจุ้นหลายเรื่อง แล้วก็มีนอมินีที่อดีตเคยถูกจับกรณีที่มีการจับนายอำเภอเวียงแหงนะเมื่อ 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของบัตรนี่แหละครับ ที่ตั้งโต๊ะเก็บ 25,000 25,000 คนที่ถูกต้องตามกฎหมายเรียก 15,000 คนที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเรียก 25,000 จนถูกจับ ก็ยังเอามานั่งเป็นนอมินีคอยเก็บเงิน เราก็บอกกล่าวว่าเฮ้ยผมมีสายอยู่ในพื้นที่นะ ผมมีคลิปเสียงนะ ผมมีหลักฐาน นะครับ หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ที่อำเภอเวียงแหงมีการประชุมประจำเดือนที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยครับ นายอำเภอได้กำชับเรื่องทำบัตรชาติพันธุ์ ห้ามมีการซื้อขายเกี่ยวกับการทำบัตรโดยเด็ดขาด นั่นก็คือผลพวงจากการที่ผมนำเสนอเรื่องราวข่าว นะครับ ยังไม่ดำเนินการเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ทุกครั้งทุกที่ ผมไม่ต้องการเข้าไปก่อกวน แต่เมื่อมีคำร้องมาเราก็แจ้งเราก็เตือน ให้แก้ไข ให้จากหนักเป็นเบาเสีย ก็จบฮะ เงินใครก็อยากได้ แต่ถ้าท่านทำดีเขาให้ด้วยสินน้ำใจก็ไม่ว่ากัน เหมือนกับที่แม่สาย แต่กลับหนักฮะแล้วก็ท้าทาย แต่ก็มีผู้ใหญ่บ้านหลายท่านนะที่อำเภอแม่สายเนี่ย ได้รับการชมเชย เราดีใจมากๆเลย จากการทำงานของเรา นะ ที่อำเภอเวียงแหงบอกว่า ดีแล้วที่อาจารย์ลงมาดูแลไม่งั้นพวกนายหน้ามันจะได้ใจเรียกเก็บเงินไปเรื่อย นะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาติพันธุ์ที่อำเภอเวียงแหงด้วย แต่ขอให้เป็นจริงนะ แต่อย่าลืมนะครับผมมีสายข่าวผมฝังอยู่ในนั้น นะและผมก็จะแอบลงไปในเร็วๆเนี่ยนะผมไปแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ ทีนี้ ท้ายคลิปตรงเนี้ยขอฝากไปยังพี่น้องชาติพันธุ์ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ใดก็ตาม ไอ้ทำตัวเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ อวดร่ำอวดรวยอยากได้เร็ว แล้วเอาเงินไปฟาดหัว 50,000 60,000 70,000 เพื่อตัวเองจะได้ก่อน ไม่ค่อยมีเวลา มาแล้วเสียเวลาเพราะฉะนั้นต้องทำเลยนะ นั่นคือการติดสินบนเจ้าพนักงานนะครับ และเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ดังนั้น นะ ให้ตรวจสอบด้วย ถ้าใครติดสินบนเจ้าพนักงานอย่างนี้ นะเรารู้ตัวรู้ตน เราจะ ร้องให้มีการเพิกถอนครับจำหน่ายบัตรแล้วส่งกลับทันทีนี่คือคนอัปรีแล้วครับ ไม่สมควรอยู่ในประเทศไทย ก็คนอื่นเขารอได้ <coughs> แต่มึงอวดรวย นะครับ ไอ้คนอย่างนี้แหละ ที่ทำให้กำนันผู้ใหญ่บ้านดีๆบางคน หรือทำให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเขาได้ใจ เขาก็เลยบอกอ้าวถ้างั้นกูก็เรียกร้องเลย มันก็เลยเกิดการเรียกร้องเงินทำบัตรเกิดขึ้น ทำให้คนยากคนจนคนไม่มีได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นผมขอประณามครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาติพันธุ์ใดก็ตามนะ <coughs> การกระทำอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าเราสืบทราบว่า มีการยัดเงินอย่างนี้ นะมีการติดสินบนอย่างนี้ เราจะร้องเรียน ให้มีการจำหน่ายบัตรเพิกถอนและส่งตัวกลับครับคนอัปรีจังไรอย่างนี้อย่าเอาไว้ นี่ก็แสดงว่าคุณไม่ได้รักประเทศชาติ คุณไม่ได้รักประเทศไทยแต่มึงรักตัวมึงเองไอ้สัตว์ นะ เอาตัวรอดแต่ก็ทำลายเพื่อนฝูง นะเพราะฉะนั้นวันนี้ มาขอพูดเบาๆเพียงเท่านี้ แล้ววันอื่น จะหนักกว่าวันนี้อย่างแน่นอน แล้วก็อย่าห่วง นะไอ้ที่ท้าทายมาที่อำเภอแม่สายอ่ะนะเจอแน่ นะครับ กูกำลังร่างหนังสือละรวบรวมรายละเอียด แล้วรู้ด้วยว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านตัวไหน นะที่ท้าทาย นะ แล้วไอ้นอมินีตัวไหนที่เดินเพ่นพ่าน อยู่ที่อำเภอเนี่ย นะครับเป็นคนของใคร ที่กูยังไม่อยากทำเนี่ยกูไว้หน้านะเว้ย ไว้หน้านายอำเภอหน่อย เพราะดูแล้วท่านก็เป็นคนดีนะแต่ท่านไม่ทันเกม หรือว่ารู้เกมแต่แกล้งตีมึนหรือเปล่า ก็แล้วแต่ท่านนะครับ วันนี้ขอบอกกล่าวเพียงเท่านี้ วันหน้าเจอหนักกว่านี้แน่นอนครับ